สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปไหนสเน็ก วันนี้เราจะไปเอาขนมปังไปให้เป็ดเด้อพี่น้องข้างทะเลตรงทางไปรถไฟจ้ะพี่น้องแดดดีวันนี้ แดดดีดีเพิ่งจะออกจากบ้านมาเดินรับแดดจักนิดจักหน่อยก่อน ดูบรรยากาศข้างหลังนี้ ดีจ้ะแต่ว่าหนาวมีลมหุยหุยหุยอยู่เนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง นี่ดวงอาทิตย์อยู่ทางนี้ <laughs> มืดตึ๊ดตื้อ ตอนนี้เขาอันหยุดเรียน ferie vinterferie เขาหยุดอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง โอ้โอ้ขนมปังสุดโต๊ะ <laughs> ขนมปังนี่
แม่ไปเลย
เออ
อย่านั่งมา
สเน็กอยู่ข้างหลัง บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง งามอยู่ดอก แล้วจีกลับกล่องให้เบิ่ง มันไม่ใช่หน้าร้อนมันเป็นหน้าหนาวอุ้ยเดี๋ยวดอกไม้ต้องไงไปดูดอกไม้ดู ดอกอะไรที่ขาวเขาเรียกดอกสโนว์หรืออะไร
ไม่รู้ว่า
โอ้ดอกสีม่วงก็เริ่มออกแล้วเด้นี่ พี่น้อง
ไหนสีม่วง
สีม่วงสีเหลืองนี่ดอก เขาเรียกดอกดิน นะ เนี่ยพี่น้องดอกอะไร ไม่ได้ออกมาดิกทีมันบานหรอมัน มีดอกสีเหลืองเหลือง ดอกดินดอกบัวดินบอกเขาเรียก นู่นสีม่วงก็มีพี่น้อง นี่สีม่วง โอ้แปลว่าดอกในเมืองก็ต้องบานแล้วเด้นี่ภาพแล้วเด็กเนาะ ในเมืองก็ต้องบานแล้วเด้ในเมืองจำได้ไหมตรงขอบฟ้ามันจะมีดอกอันนี้เนี่ย
อืม
นี่โอ้ยอย่างงามสนิเก็บบังแดด ขยับแดดออกก่อนเออนี่เห็นไหม งามคักเนาะ สามดอกเลยตัวนี้ ถ้าปลูกแบบ เป็นสวนๆเนาะก็จะงาม
ไม่ได้เป็นสวนสวนเป็นไร่เธอแม่
อืม
อ่ะทำไมเราเดินทางไกลแล้วมันทำไมไม่เดินทางลัด
เดินทางนี้มาดูดอกไม้
อ่ะแม่ อ่ะมันเหมือนต้นข้าวโพดเลยนะ
บรรยากาศ ท้องฟ้าปลอดโปร่งอ่ะ
มีคนขี่จักรยาน
คนถือจักรยาน
ไฟฟ้า
เออ
สงสัยเขาไปปิกนิก
อืม
มีหอเขาข้างหลังด้วย
<laughs> ไหนดูหนาสนิทสเน็กทำไมพูดไทยเก่งวะ ทำไมก็สเน็กพูดไทยเก่งมีคนถามสเน็ก
เน็ต
อืม
เอ้าก็เป็นคนไทย
เป็นคนไทย100%เหรอ
ใช่
อืม แล้วก็อยู่ไทยมาแต่น้อยด้วยเนาะ อยู่นี่กี่ปีละ
เออ4 ปี
4 ปีแล้วเนาะ4 ปีแล้วชอบนอร์เวย์ไหมชอบนอร์เวย์ไหม <laughs> ชอบไหมนอร์เวย์
ชอบแต่ชอบอยู่ที่ไทยมากกว่า
แต่อยากอยู่ไทยมากกว่าแสงว่า <laughs> ดูอันขาวๆกันดอกไม้ด้วยนะ แมคโครกำลังทำงานอยู่ <laughs> ต้นไม้ไม่มีใบเลย
หน้าหนาวนะ
<laughs> อ้าวคนขับอยู่ไหนล่ะคนบังคับเครื่องอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
อยู่ข้างหลังมั้ง
เดี๋ยวก็ได้เวลาไปไอ้เก็บอันนี้ดูดอกอันนี้น้องเนาะเน็กดอกอันนี้
เก็บอะไร
เหมือนหนอนเลย ปะ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อืม
คลิปเรียง
ฮะ
หยุดคลิป
ไปเงี้ยว ไปเงี้ยวจิ
หยุดคลิป
ดูทะเลเห็นไหมพี่น้องโอ้ยภาพสั่นกระดึกกระดึก
เอ้าทำไมไม่เดินทางนั่นอ่ะ
ขับไปดูรถด้วย ที่เจอเป็ดจักตัวบ่หน่ะเน็กเอ้ย
ไม่
น้องไปรษณีย์สิ่งอ้าวสิ่งไปไหนนุ่นไปรษณีย์ ไปรษณีย์หน่อย ผมไปจอดนุ่น นึกว่าแต่จะตรงมา
โคตรสิ่ง
นึกว่าแต่จะตรงมาก็สาดถ่าย
เกือบไม่ทันนะแม่
<laughs> ไวเกินเนาะ
เออ
ขั้นหน่อยๆนี่
เขาน้อยๆเขาเป็น60 กิโลนะ
นี่ดิทางไปป้ายรถไฟนี่ มีจักรยานให้เช่าด้วย
เช่าเหรอ
ใช่แต่ว่าต้องมีแอปนะเราถึงจะได้
แอปอะไร
แอปเสียกระตัง
ไม่อยากเช่าอ่ะแม่
เราไม่มีแอปก็เท่านั้นเด็ก ทำไม่เป็น
แม่ อันนั้นน่ะ
มีป้ายรถไฟเขาก็บอกเที่ยง55รถไฟไปสตาแวงเงอร์ เดินทะลุไปก็เจอทะเล เออเรือไปเฮืออะไรนี่
เรือใบ
ผู้นก มันแต่นกขาวๆ เป็ดอยู่ไหนน้อ
ไม่มี
เป็ดไม่มีเลย
เรือมันอยู่ตรงนู้น แม่มา
ไหน
นี่
เป็ดไม่เห็นมีเห็นแต่นก
แม่กระโดดนะ
เออตกตายเถอะนะ ดึกเด้อน้ำหนาวด้วย
แม่ไหวหน้าเป็น
วายเป็นกระช็อกคือกันบรรยากาศทะเลพี่น้อง
แม่ไม่เคยปีนขึ้นไปบนนั้นเลยนะ
นี่ หาเป็ดบ่มีจักโตมีแต่นก
แม่อยากปีนขึ้นบนต้นน่ะ
ปีนไปดิปีนได้ ทะเล ทะเลทะเล นกขาวๆพี่น้อง แต่ว่าหงส์บ่เห็นเลยหงส์ก็เป็ดบ่เห็น
ที่หาดทราย
<laughs> แม้หาดทรายไม่มีสักหน่อย
อยู่นั่น
หาดทรายมีแต่หน่อยเดียวติ
อยู่นั่นไงหาดทราย
<laughs>
นิดเดียว
พระเอกมิวสิกระวังตกน้ำเด้อ
แม่มาดูมันมีหอย
หอยหยัง อะไรเพลงอะไรที่กำลังดังก็ ชุดโกโกวาเขาเต้นยังไง
ไม่รู้อ่ะ
โก
มาแล้วลูกจ้า
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โก
โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาถึงชื่อนี่ไง ท่าเดียวเหรอ
แม่มันมีแค่ทานนี่แล้วก็ไม่รู้ว่า อะไร
สงสัยจะได้นู่นเหรอมันมีได้ทางนู่นน้องเป็ด
เป็ดอะไร
เห็นแต่นก ขนมปังโยนด้วย โยนขนมปังไปเลย
ฮะ บดโยนอยู่ตรงนี้เลยนี่
เออเดี๋ยวมันก็บินมานก
นุ้ย
บิบิบิเดี๋ยวมันก็โยนมาแล้วก็โลบินมา
มันไม่กัดหัวเองนะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง <laughs> มันไม่กัดดอก เด็กกลัวนกพี่น้อง นก ถ้าเบิ่งนกมันสิกินขนมปัง
ช่วยแม่
มันบินอยู่นั่นแหละมันบ่มากิน มันบินอยู่ข้างเทิงพี่น้องมันมากิน มันก็ไม่ลงมากินอ่ะ
มันแล้วนี่
ยัง บินอยู่นั่นแหละนก
อยากให้มันไม่เน่งถืออันนี้แล้วมันจะบินมาจับอ่ะ
มันไม่บะไม่อาจจะบอก
เฮ้ย มา ทำไมมันไม่บินลงน้ำอ่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แม่ขนมปังมันย่อยได้ไหมนี่
ย่อยได้แล้วก็ละลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
บายบุยจุ๊บจุ๊บ